โอเคนะก็วันนี้ก็มาแนะนำเซิร์ฟ เซิร์ฟหนึ่งเอ้ยมาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ย เซิร์ฟนี้มีชื่อเซิร์ฟว่า ผมต้องปิดทางอ่ะ เอ้ยปิดทางได้แล้วเราไม่ได้กดออกนะไงไม่ได้กด ออกนะผมแบบกดตรงไอ้นี่เลย ถ้าใครคงเคยทำ ก็แหลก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  เดี๋ยวเรา เอาเพื่อนไว้ฝั่งนั้น เอาเพื่อนไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ยแรงโอ้ยแรงแรงแรงโอ้แรงเงี้ย โอ้ย โตดแหลกโตดแหลก ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในโซนสร้างบ้าน โอเคผมก็เป็นคนเร่ร่อน คนเร่ร่อนอ๋อแต่มีบ้าน ขอบคุณ เนี่ยคนเร่ร่อน จะเป็นแบบนั้นแหละครับ ถามว่าจะกลับไอ้นี่ยังไง ตูไม่รู้ เฮ้ยใครมาขุดบ้านตู เชี่ย ใครขุดบ้านตูวะไอ้สัตว์วะ เปิดประตูค้างไว้ด้วยไม่มีสัมมาคารวะอะไรซะเลย เฮ้ย ไม่ใช่บ้านสิแม่งค่ะ เฮ้ยอุตส่าห์ปลูกข้าวไว้ ครับครับข้าวไม่ได้โอ้ยโอ้โห เครียดโอ้ยเสียงมาเช้าเปล่าๆอย่างนี้ต้องกระโดดฆ่าตัวตาย ก็ไม่รู้นะมันทำยังไง ผมก็เลย โดดฆ่าตัวตายแม่ง เอออันนี้ก็ ไม่รู้เป็นไง ความสำเร็จก็มา ผมสามารถกลับกลับไปยังไอ้นี่ได้ ในการเกิดใหม่ ปิ้ง ซิง ดีใจเกินขนาดจนถึงก็ขั้น ไม่อยากมากันอีกเลยเดี๋ยว พี่พี่ ถามจะออกยังไงก็ตาย อันนี้ไม่รู้ออกยังไงมันมีปุ่มวาร์ปเอ้ยบัก มันมีปุ่มวาร์ปหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่ะตอนนี้ผมก็เป็นคนกากาก กากากที่มีของอยู่ข้างบน ใครมา ฮะมีถังด้วยเหรอ ขโมยถัง อ่าใครใครใครไม่เจอถังมาทวงที่ผมได้เลย ใครไม่เจอถังมาทวงที่กูได้นะเว้ยฮ่าฮ่าฮ่าพูดแบบนักเลง พูดแบบสุภาพบุรุษ ใครไม่เจอถังมาทวงที่ผมได้ มาทวงที่ผมได้ ได้นะครับครับ อ่าขุดไปด้วยเพื่อความปลอดภัย ชีวิตและทรัพย์สินบางทีมันอาจจะมีคนมาเกินก็ได้ มาเดี๋ยวขอกระโดดฆ่าตัวตายก่อน ชั้นบนอยากขึ้นไปชั้นบนอยากขึ้นไปชั้นบน แต่ ก็ยังทำไม่เสร็จ โอ้โหเกือบตาย มีอยู่ตรงนึงอย่างที่ มีคนขุดหลุมเอาไว้อะตรงไหนวะนี่ไง โอ้โห ใครตุดหลุมเอาไว้ อึกเอือเด็ด เด็ดเด็ดไอ้บัก โอเค ผมว่าตรงนี้คนเยอะนะคนเยอะอยู่ เกิดการเกิดการทะเลาะกันนะ นี่ต้องไปไป อย่านะนี่ให้ไม่ด่านะ ตีแกตีแกคนแรก เนี่ย มันขอร้องกันอะไร อืมไอคิวบีอ่ะ ก็จะมี อ๋อแล้วก็สร้างแขน เห็นนะอันนี้ก็จะเออแหลกแหลกแหลก แล้วก็จุดจุดที่หนึ่งจุดที่สอง โทรฮะ ห้ามขอ โอ พี ห้ามขอ โอ พี กดของเซิร์ฟนะ กด กด อือหือ ห้ามด่าแอด อือหือต้องเมื่อวานกูเข้า ไม่ฟัง ก็เมื่อวานผมเข้าใช่ไหมครับ มันด่าแอดนะ โอ้ย มึงด่าแอด มึงด่าแอด โอ้โห โอ้โห กรุณา เชื่อฟัง ผมเชื่อฟังอยู่แล้วครับ ห้ามพูดคำหยาบ ผมไม่พูดครับ ผมพิมพ์คำหยาบไม่ได้ครับ ห้ามขอยศ ผมไม่ขอ ว่าพี่พี่พี่ขอ พี วี พี เอ้ยไม่ใช่พี่ขอ วี ไอ พี พี่ขอ วี ไอ พี โอ้โห ผมไม่งงอะไรวะ จะของกันไปทำมะเขือพวงอะไรนี่ อะไรไม่รู้ อ่านอังกฤษไม่ออก ที่ไม่ค่อย เฮ้ยเอา เอาสิ โอ้ โอ้โห เออตีแม่งตีแม่ง นี่นี่ เชตู้ ได้เงินห้าสิบด้วย แหลมเป็ด โอ้ยได้ได้ของมาเยอะเยี่ยมเป็ดเยี่ยมเป็ดเยี่ยมเป็ด โอ้ โอ้ นั่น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  นั่นครับมาแล้วครับปรากฏให้เห็นแล้วครับ การพูดคำหยาบ การพูดคำหยาบ ที่มีมากมายจำไม่หมด จำได้คือคำหยาบนั้นมากมายเกินที่ผมจะเข้าใจ คนที่เด็กอายุต่ำกว่าสิบเอ้ยต่ำกว่าสิบปีอย่างผมนั้นไม่เข้าใจ ผมนั้นเพิ่งอายุแค่สิบปีเกิดวันที่ห้าธันวา แต่ว่า วันนี้เออไม่ใช่ผิดเรื่องละ แต่แล้ว แต่แล้ว อีอี บอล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  โอเค จะเอาไปทำอะไรมาได้ไหมอะ ที่ขุดไม่มีอะ ช่างมันเถอะ โอเคแล้วก็นี่มากระโดดกันครับ อะไรอ่ะกระโดดแล้วได้อะไร อะไรอะไรวะ บัง บัง ด้านบนมีอาหาร โอ้เจ๊ บักตกไอ อะไรใครตัวปลอมครับ นั่นนั่นนั่นมีคนคิดเหมือนผมนะ อะไรใครตัวปลอมครับใครตัวปลอมนะ อะไรวะเนี่ยมีหาไอรอนอันนึง มันขึ้นสองอันมันเป็นบั๊ก คุณเล่ร่อนแคนคนเล่ร่อน กูก็เป็นคนเล่ร่อน เล่ร่อนเล่ร่อน เล่ร่อน เล่ร่อนไปตามภาษาคน นี่ก็เป็น พี วี พี กับ สร้างโฮม สรุปประตูวับอืมอะไรวะ อืมเอ๊ะ มันคืออะไร มันคืออะไร ไปฆ่าเขากัน เฮ้ยมาใหม่เฮ้ยมาใหม่หรือว่าเรามันไม่ไม่คนละอัน คนละอันกันแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายได้ไง ตายได้ไงตาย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 ได้ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตาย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 ได้ไงตายได้ไง ว้ากระโดดเข้าประตู ว้า ว้าว รอ แต่คนอื่นจะเห็นเราว้าไปแล้วนะครับ มั้งอาจจะใช่ อาจจะ เอาแค่นี้แค่นี้แหละ ทำไมมันนานจังวะ โอ้ย เกินมาแล้วจะเห็น เตะเตะเตะเอามาได้สิ โอ้ย ยิงเยอะสุดคล้ายๆเยอะสุด ไม่ใช่ตู นักรบในตำนาน นักรบในตำนานนี่นะ เฮ้ยต้องไปฆ่าเขา อะไรวะ ไอรอน ดาบไอรอนเอ๊ะอะไรอ่ะ โดนอะไร วีก็ อะไรอะไรห้ามถือดาบอะไร ห้ามถือดาบไปเลยแล้วไปแล้วไปกระโดดกระโดด มาละ ไม่มีดาบนะเนี่ย เพราะเราไม่เคยไปหาน้ำ ดูดีดีก็ตาย อุ้ย อุ้ยอย่ามาฆ่ากัน ล็อกกล้องไว้ ได้ ครั้งนี้กูไม่ให้อภัยมึงแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเอากูคำหยาบทำไมวะ อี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 อะ มึงมาหากูทำไม กูไม่ได้เชิญมึงมึงออกไป ออกไปให้ไกล แม่งบัก แม่งบัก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  จะ ปลดผมออกเหรอใช่ ไม่ ละเกิดการทะเลาะกันใน ใน ในไอ้นี่นะ ไม่นะ ยอด ยูทูบ จะได้ไหมเนี่ย โอเคก็ต้องขอจบ เพียงเท่านี้นะ